เอามานี่
เฮ้ยมานี่โฟกัส
โฟกัสจะอ้าวเอามานี่
ของฟิล์ม เอามานี่โอ้ยอะไรเนี่ย
โหพี่ฟิล์มอะไรเนี่ยโฟกัสจะ
โอ้ย
ปล่อยปล่อยเลยปล่อยเลย
เจ็บตีทำไมเนี่ยฟิล์มยังไม่ได้ทำเลยเนี่ย
พี่ฟิล์มโฟกัสจะเอาสีนี้
พี่เก่าพี่อยากจะมาทำมาเนี่ยโฟกัสโอ้ยโอ้ยหืม
พี่ฟิล์มไป
เอามาพี่ฟิล์มพี่จะทำ
โอ้โฟกัสก็จะทำเหมือนกัน
ยิงฉุบ ยิงฉุบฟิล์มได้ทำฟิล์มแพ้โอ้ฟิล์มแพ้
ไม่ พี่ฟิล์มโอ๊ยทะเลาะอะไรกันเนี่ยสองคน
โอ้ย โอ้ย เนี่ยพี่มิวโฟกัสแย่งผมทำไอติมเนี่ย
โอ้เสียงดังไปถึงข้างในเลยเนี่ยมิวดูดิพี่ฟิล์มแย่งโฟกัสอ่ะโอ
โอ้ จับ้ก่อนอีก
ย พอเลยพอเลยไม้พี่เอามาให้พี่
โอ้ย อืมโดนแน่โฟกัส
โฟกัสทะเลาะกันแบบนี้ไม่น่ารักเลยนะเนี่ยไม่ต้องแย่งกันหรอกมีให้เลือกตั้งหลายสีอ่ะงั้นโฟกัสเลือกก่อนเลย
อ้าวทำไมอ่ะ
เอาสีไหน
ผมเป็นคนหยิบก่อนโฟกัสอีกอ่ะ
เอาโฟกัสเป็นน้องให้น้องเลือกก่อนสิฟิล์ม
โอ
สีม่ว้งดีกว่า
เป็นน้องต้องเสียสละให้พี่ดิโฟกัส
พี่เปิดให้หน่อยอ่ะได้ได้ได้
โหอะไรเนี่ยดูสิเพื่อนพี่ดูลำเอียงมากเลยเนี่ย
น
เราหียิบก่อนอีกอ่ะ
่อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะค่ะ
โอ้
ใส่เลยใส่เลย
โหไม่ได้ทำเลยเนี่ย
โอเค
อืม
ใส่เลย
โอเคเฮ้ยงั้นเราทำสีอื่นก็ได้
เอ้ยทำอะไรอ่ะ
อะไรก็จะทำสีอื่นไง
no no no
โอ้ยให้น้องทำก่อนสิฟ
โฟกัสไม่ให้
โอ้โ
ิล์ม
ทำนี่นี่นี่
ห
เขตพี่ฟิล์มอันนี้เขตโฟกัส
ฮะเกรดฟิล์มแค่นี้นะ
อ่ะไป
เกรดฟิล์มก็ไม่มีไอติมเลยดิ
สีอะไรดีอ่ะโฟกัสสีแดงดีกว่า
โอ้โห พี่ห่วงเนี่ยโฟกัสของดี
เอ้ยอย่ามาเขตโฟกัส
อุ้ย
โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ
เฮ้ยงั้นต่อไปเลือกสีอะไรดีอ่ะ
เฮ้ย เอาสีนี้สีนี้
อันนี้
เฮ้ยวินจะทำอันนี้
โฟกัสจะทำอันนี้
จะทำอันนี้
พี่พีก็เอาสีนี้ไปสิโฟกัสจะเอาอันนี
โฟกัสก็เอาสีนี้พี่ดิมชี้ก่อน้อีก
้ โอ ไม่ต้องเถียงกันเอาโฟกัสเอาอันนี้ไปพี่มาเอาอันนี้ไปแล้วกันนะอุ้ย
เพื่อนดูสิ
เราได้สีที่เราต้องการนี่ไงพี่อยากทำอย่างพี่ก็ทำไปสิ
โอ้ย แล้วสีนี้เราไม่ชอบกินเลยเนี่ย
โอ้ไม่เป็นไรหรอกนะเสียสละให้น้องนะฟิล์ม
โอ้ย
โอ้ก็ตอกมาโดนทำไมเนี่ย
โทษแล้วกัน
โอ้ยฟิล์มอย่าแกล้งน้องสิ
โอ้ยอะไรเนี่ยแล้วเราก็ทำสีที่ไม่ชอบอีกดูสิเฮ้ยตายเถอะเอา อืม
อืม
เก็บด้วย อืม
เสร็จเรียบร้อยทำครบหมดทุกอันแล้วว่า
ใช่ต่อไปนี่เขย่าเลย
โอ้ยโฟกัสยังไม่ต้องทำยังไม่ล่ะฟิล์ม
อืม ครับ
อยากทำไอติมหลอดใช่ไหมอ่ะ
ใช่ครับอยากทำ
โอเคงั้นให้พี่ฟิล์มทำให้เรา
ทำอะไรมันไม่มีอะไรให้ใส่แล้วอะ
นี่ไงนี่ไงเขย่าเขย่าแบบนี้ให้มันแข็งอ่ะฟิล์ม
โอ้ต้องเขย่าเหรอ
ใช่แล้วอ้าวก็พี่ฟิล์มบอกพี่ฟิล์มอยากทำไอติมหลอดไม่ใช่เหรอ
โอ้โห
นี่ทำไอติมหลอดเขาจับอะไรกันอย่างนั้นนี่เขาจับกันอย่างนี้ใช่ใช่แล้วก็อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
นี่ โอ้ อะไรเนี่ย
แรงกว่านี้ใช่
ให้เราทำไม่ทำใช้แรงงานเราอีกโอ้โห
พี่ฟิล์ม อุ้ยเดี๋ยวหกเดี๋ยวหก
อะไร อะไรก็ใช้เราแรงงานเนี่ย
พี่ไม่อยากกินอะไรอ่ะ
อยากกินอันนั้นน่ะที่โฟกัสทำอ่ะ
อ๋อ ดีจริงๆเลยเราไม่ต้องทำเองด้วยอ่ะ
ใช่
ดูสิใกล้จะได้แล้วเนี่ย
จริงด้วย
ไม่อยากกินทุกสีไม่จะกินอันนี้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 นี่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 
โอเค ได้เลย
อุ้ยเราจะอะไรไม่เป็นยังกันอยู่ได้แล้วได้แล้วฟิล์ม
โอ้ย โอ้ยเหนื่อยดูแขนแล้วดิ
ด้วยอ่ะ อุ้ยพี่มิวหนูอยากกินอันนี้อยากกินอันนี้
อ้าว
อุ้ยอยากกินอันนี้เหรอ
ใช
โอเค
โอ้ย
่
อันนี้ใช่ไหม
พี่มิวทำให้โฟกัสหน่อยสิ
ได้ได้เดี๋ยวพี่ทำให้
นี่
ดูสิน่า
พี่มิวว่าผมผมอยากกินอันเนี้ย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 
อุ้ยอันนี้สีที่โฟกัสชอบไม่ใช่หรอ
เออจริงด้วยอ่ะ
เอ้า
อุ้ยงั้นฟิล์มเอาสีนี้ละกัน
โอ้ยได้ครับพี่มิวทำให้ผมด้วยนะ
อุ้ยแต่ว่า พี่ต้องดูอีกว่าโฟกัสจะเอาสีไหนอะฟิล์มทำเองละกัน
โอ้โหอะไรเนี่ยทำอีกดูดิทุกคนพี่มิวทำเอียงมากเลยเนี่ย
อร่อยไหมอ่ะ
ลำตรงไม่ได้เลย
แบงแบงแบง โอเคโอเคโอเค
แป๊บนึงแป๊บนึง
นี่ต่อไปสีนี้ใช่ไหมโฟกัส
มาฟิวทำให้
นี
อืม ส่องอันเลย
โอ
อร่อยไห้มล่ะ
อืม อืม
เราต้องกินสีเขียวที่เราไม่ชอบด้วยนะเนี่ย
อร่อยไหม
อือหือ โอ้ยเสียวฟันกินไม้นี่หมดสักทีแต่รสชาตินะไม่ชอบเลยเนี่ยโอ้ยเฮ้ยไม่เป็นไรต่อไปต้องเอาไม้ที่ถูกใจเอาไม้นั้นละกัน
โฟกัสเอาสีอะไรดี
ไม้นี้ไม้นี้
เฮ้ยหยุด
อะไร
โฟกัสจะเอาอันนี้
อุ้ยโฟกัสจะเอาสีนี้เหรอ
อ่ะงั้นพี่เอาอันนี้ก็ได้เนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ย
เอ๊ะโฟกัสก็จะเอาอันนี้
อันนี้ของโฟกัส
งั้นพี่เอาอันนี้ก็ได้อะ
โฟกัสก็จะเอาอันนี้
ดูก่อนสิ
ดูไปแล้วอันนี้ก่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะอันนี้ของโฟกัสไม้หนึ่งแล้ว
อันนี้
เฮ้ยอันนี้โฟกัสเลือกไว้แล้วนี่
อืม
โอ้โห
ฟิล์ม
กินน้ำเขียวสิ
ไม่กินน้ำเขียวกินแล้วฉุนเฉียวไม่กินเลย
อันนี้สองอันเลยเดี๋ยว
โอเค ได้ได้ได้
อันนี้แหละได้น่าน่าจะได้แล้ว
โยโห
ทำไมอ่ะอันนี้ก็กินไม่ได้อีกเหรอเนี่ย
ไม่ให้กินจะเอาอัน
อ่ะอันอันไหนไปกินได้บ้างอันไหนไปกินได้บ้างหยิบให้ฟิล์ม
ฟิล์มให้น้องเลือกก่อนดิ
โอ้
อืม
โอ้โห ปกติอย่างเยอะอะอะไรเนี่ย
เอาอันนี้ดีกว่า
โอ้โห อยู่ลำเอียงมากเลยให้แต่โฟกัสอ่ะ
เอาไหนดียาม
เอาสีไหนต่อไปโฟกัส
ขอสักอันได้ไหมเนี่ยโฟกัส
งั้น
สีไหนดี
งั้นพี่เอาไม้นี้แล้วกัน
เออไม่ได้ไม่ได้โฟกัสจะเอาไม้นี้
โอ้โหผมหยิบอะไรก็จะเอาไม้นั้นนะโฟกัสอ่ะโอ้โหตลอด
โอเคมามามา
อุ้ยพี่มิวทำไมสีเป็นอย่างนั้นน่ะนั่นสิสีมันแปลกๆอ่ะพี่ฟิล์ม
ฟิล์มอยากได้ไม่ใช่
อะไร
อยากได้ใช่ไหม
หรอ
ใช่
อ่ะเอาแท่งที่ฟิล์มเลือกมา
ฮะ โอ้โห สีมันเหมือนน้ำคลองหน้าบ้านเลยเนี่ยกินไปจะท้องเสียไหมเนี่ยมันก็มีแท่นี้แล้วที่กินได้อะลองชิมให้แล้วกัน อือหือ
อุ้ย
ไม่อร่อยเลย
ก็ฟิล์มเลือก
อุ้ย
เอาไปเลยโฟกัส
เองอ่ะกินให้หมดหน่อย
โอ้โห
อันนี้นี่นี่โฟกัสอันนี้
โฟกัสนี้โฟกัสขอกินอันนี้ละกัน
ใช่สีที่โฟกัสเลือกอ่ะ
อุ้ยดูสีสิ
โอ้ดูดิอันอร่อยก็เก็บไว้อันไม่อร่อยก็ให้เรา
ไว้ไงฟิล์ม
กินให้หมดก่อน
หมดอะไรนู่นน่ะนู่นน่ะตั้งเยอะตั้งแยะ
โอ้เป็นไงอร่อยไหมโฟกัส
อร่อยมากเลยพี่มิวเย็นชื่นใจ
โอ้
โอ้ยเอ้าฟิล์มเมื่อกี้อยากทำใช่ปะฟิล์มอยากกินสีไหนก็ทำกินเองแล้วกันนะพี่กับโฟกัสจะเข้าไปเล่นเกมข้างในแล้วว่า
ใช่ ฮะไปแล้วเหรอพี่
เราค้างเกมไว้ที่ไหนไม่รู้ป่ะ
ใช่บ้านเราไปเล่นเกมกันดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนโอ้โหอะไรเนี่ยโอ้โหแล้ว มีแต่อันเราไม่ชอบทั้งนั้นเลยเนี่ยเราก็ต้องทำเองหมดเลยดิโอ้โหดีนะยังเหลือไว้ให้อยู่เนี่ยทำเองใหม่ก็ได้
เฮ้ยฟิล์มทำไมอ่ะ
เอ้า พี่การ
อุ้ยโห
เมื่อกี้พี่
ทำไมฟิล์มว่าไง
พี่ฟิวกับโฟกัสแย่งกินหมด
อะอะไรนะ พูดอะไรนะ
พี่มิวกับโฟกัสแย่งกินไอติมหมดเลยอ่ะ
โอ้ ยพี่พี่ไม่ได้กินเลยอ่ะโอ้เขากินกันไปหมดแล้วเนี่ย
โอ้ กินแต่อะไรก็ไม่รู้ว่าที่ไม่ชอบอ่ะ
โอ้ไม่เรียกเลยอ่ะ
งั้นเรามาทำกันใหม่ดีกว่านะพี่
โอเคได้
มีสีเหมือนฟองด้วยเมื่อกี้
จริงเหรออร่อยไหม
เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆกับคลิปนี้สุขกันไหมเอ่ย
ใช่ค่ะ
เป็นไงกันไอติมอร่อยไหม
ไอติมอะไรมาปกติกินไปหกเจ็ดแท่งแล้วทุกคน
ยังกินไปยี่สิบแท่งละ
ผมก็กินไปสามสองแท่งเอง
โอเคนั่นแหละครับผมเพื่อนๆครับแล้วเพื่อนๆนะครับชอบกินไอติมอร่อยนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปนี้นะครับผม
ใช่ค่ะทุกคน
ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายของฉัน
ของฉัน
โอเคงั้นเราแบ่งกัน
ไม่แบ่ง
รอเล่นของฉันก่อนเลย
ของฉัน
ขอบคุณที่รักกันนะ ขอบคุณที่มีกันนะ โอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไร เพื่อแทนความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะ อยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอ ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธอ อยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน